นี่คือต้นข้าวอายุสองเดือนนะครับที่ผมที่ผมฉีด อี เอ็ม ไว้ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมันเมื่อเทียบกับตัวผมแล้วมันจะสูงขนาดไหนครับ นี่นี่ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณจะถึงเอวแล้วอ่ะสังเกตดูนะครับถ้า ถ้าหว่านถ้าเราหว่านปุ๋ยเคมีเนี่ยใบมันจะสูงเขียวแล้วก็ใบจะโค้งๆลงอย่างนี้ แต่ถ้าเราฉีดพวกน้ำหมักหรือพวก อี เอ็ม หรือใช้ปุ๋ยชีวภาพอ่ะ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือปุ๋ยที่เกิดจากการหมักอะไรต่างๆเนี่ยใบเขาจะตั้งตรงแบบนี้เลยนะครับตั้งตรงๆอย่างนี้แข็งๆ เหมือนที่ผมทำอยู่เนี่ยครับ สวัสดีครับ KCTV คนทุนน้อยทำเกษตรครับ วิดีโอนี้ครับผมจะมา ขยาย อี เอ็ม จุลินทรีย์หมักการหมักต่างๆนะครับผมรู้สึกเหมือนมันมันเป็นคนงานที่เราให้ไปทำงานเขาก็ทำงานแต่ถ้าเป็น อี เอ็ม เนี่ยผมรู้สึกเหมือนเหมือนเป็นคนงานที่เป็นทหารนะให้อยู่ในฝึกอยู่ในระเบียบวินัยทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะผมรู้สึกมันอย่างนั้น <laughs> จากคือผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมใช้แล้วก็เห็นกับพืชนะครับ พืชเน้นๆของผมก็คือข้าวนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการขยายครับ อย่างที่บอกไปครับการขยาย อี เอ็ม ของผมก็คือผมจะขยายในปริมาณที่เยอะซึ่งผมจะขยายใส่ถังหนึ่งร้อยลิตรนะครับถังนี้เป็นถังที่ผม ซื้อมาครับราคาห้าร้อยบาทครับ ส่วนผสมที่จะใช้ในการขยายก็คือหนึ่ง อี เอ็ม นะครับสองแล้วก็น้ำตาลอย่างที่ได้กล่าวไว้แล้วเมื่อกี้นะครับแล้วก็น้ำนะครับน้ำน้ำที่อยู่ในถังนี้นะครับ อันดับแรกครับเราก็จะ เทน้ำตาล เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาก่อน อันดับแรกครับผมก็จะเทน้ำตาลเนี่ยนะครับน้ำตาลลงไปในในน้ำน้ำนี้ ผมจะใส่ หนึ่งร้อยลิตรนะครับ นะครับเราจะมาเทน้ำตาลครับน้ำตาลนี้เป็นน้ำตาลที่ น้ำตาลข้นแล้วผมก็เอามาทำให้ให้ให้เหลวนะครับ เดี๋ยวจะเทเลย อันนี้ผมถือกล้องเองคนเดียวนะครับดูดูดูลักษณะของน้ำตาลนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลเหลวที่ ที่ผมเอามาละลายน้ำแล้วนะครับ คือผมจะเทลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่าน้ำมีมีปริมาณที่เยอะมาก ที่เทลงไปนี่ก็คือสามลิตรนะครับเป็นน้ำตาลที่ละลายน้ำแล้วนะครับ เทลงไปหมดเลยนะครับ น้ำตาลนี่สามลิตรนะครับ เทลงไปหมดเลยครับ ก็จะได้น้ำข้นๆแบบนี้ครับ นี่เราก็ สามารถที่จะเอามือตรวจสอบดูได้ว่ามันละลายไหมแต่ถ้าน้ำตาลมันข้นๆอยู่นี่ก็ต้องต้องทำให้ละลายนะครับ น้ำนี่เป็นแค่กากน้ำตาลนะครับไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายอะไร นี่ก็คนลงไป จากนั้นครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมขยายมาในในตอนที่ผมไปอบรมนะครับ แล้วผมก็เอามาขยายแล้วก็เอามาทำใช้ วันนี้ก็เลยมาทำให้ดูครับ หลังจากนั้นครับ เมื่อเราดูว่าไอ้น้ำน้ำตาลเนี่ยละลายดีแล้วนะครับน้ำตาลนี่ก็คือจะเอาไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์นะครับ นี่ครับ ถ้ามันเป็นนี่มันจะหอมเลยแหละอันนี้กลิ่นน้ำตาลก็จะ ประมาณนี้แหละ กลิ่นน้ำตาลก็จะหอมๆเป็นเหมือนน้ำตาลไหมแหละ ทีนี้ครับเราก็จะเท อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม นี่นะครับ ซื้อมาเก้าสิบบาทได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลยแต่ก่อนหกสิบบาทเอง ทุกวันนี้ล่อสักเก้าสิบเลย ได้เปิดฝาก่อนครับ นี่ก็จะมีซีลมาอย่างดีครับ เดี๋ยวเรามาเปิดฝากัน เปิดฝา อี เอ็ม นี่นะครับ เดี๋ยวดูดมดูกลิ่นก่อน อืมก็จะประมาณนี้แหละกลิ่น อี เอ็ม โอเคครับแล้วเราเทลงไปเลยนะครับผมเทหมดเลยนะครับ อันนี้คือผมเทหมดเลยนะครับ แล้วก็กรอกน้ำเข้าไป ครับหลังจากนั้นก็รออีกประมาณ ประมาณห้าวันนะครับ ก็แค่นี้แหละครับวิธีขยายก็แค่เอาน้ำตาลมาละลายน้ำแล้วก็ เท อี เอ็ม ลงไปแล้วก็คนนิดหน่อยครับ นี่คือวิธีขยาย อี เอ็ม ของผมนะครับโดยใส่ถัง ถังขนาดใหญ่นี่แหละถังร้อยลิตรนะครับจากนั้นครับผมก็จะปิดฝา แล้วรออีก ประมาณห้าวัน อาทิตย์หนึ่งประมาณนั้นครับ แต่ว่าต้องเปิดฝานะครับวันหนึ่งเนี่ยต้องเปิดฝาอย่างน้อยนี่หนึ่งครั้ง นะครับถึงจะ จุลินทรีย์ถึงจะ ถึงจะไม่ตาย <laughs> ว่าจุลินทรีย์ก็ต้องการอากาศเหมือนกันนะครับจุลินทรีย์กลุ่มนี้เป็นกลุ่มจุลินทรีย์มีชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องการอากาศ นะครับก็จะปิดไว้แล้วก็มาเปิดประมาณวันละครั้งโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ KCTV ครับคนทุนน้อยทำเกษตรครับ